สวัสดีครับ วันนี้ช่องเด่นวาไรตี้จะพาเพื่อนๆเดินทาง จากอุตรดิตถ์นะครับ เป็นช่วงเทศกาล กลับจากเทศกาลนะครับ เดินทางไปเชียงใหม่ครับ ก็ คงจะพาไปสิ้นสุดที่ ลำปางนะครับ ตรงสามแยกพระบาทนะครับ ทางเข้าลำปาง แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะ มุ่งตรงไปเชียงใหม่นะครับ ช่วงนี้ก่อนขึ้นเขาพลึงอุตรดิตถ์นะครับ ช่วงนี้ก็ฟ้ายัง ใส อากาศยังดีครับ อากาศดี รถลาก็ ขาขึ้นก็ ไม่ค่อยมีรถนะครับ เพราะว่าส่วนมากจะเป็นขาล่องเนาะคนก็จะกลับ ทางกรุงเทพแล้วก็ทางแถบปริมณฑลนะครับ ที่ไปทำมาหากินทางนู้นนะครับ ก็หยุดยาว ร่วมอาทิตย์ อย่างผมก็8 วันพอวันที่ 9 ก็เดินทางกลับจากพิจิตรนะครับ ก็ช่วงเราไปก็มันก็ ไม่ได้ไปไหนเนาะข่าวช่วงนี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ก็เราก็ระมัดระวังตัวเองป้องกันตัวเอง <laughs> ครับ ก็ส่วนมากอยู่กับบ้านนะครับ ก็ กิน ทำอาหารการกินก็ในหมู่ครอบครัว เล็กๆนะครับ พอ ก็ดีไปอย่างนะครับ ช่วงที่ กลับไปพิจิตรก็ไป ทำความสะอาดบ้านไปทำนู่นทำนี่นะครับ เข้าสวนไปช่วยเขาเก็บ ผลไม้นะครับ ก็เพลินดีนะครับทำงานบ้านก็เพลินดีเก็บกวาดบ้านนะครับ ทำความสะอาดรอบๆบ้าน ก็พอได้เวลา วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันเดินทางเนี้ยวันอาทิตย์ก็เดินทางกลับมาเชียงใหม่นะครับ เพราะวันจันทร์รุ่งขึ้นก็ต้องทำงานตามปกตินะครับ แต่เห็นได้ข่าวว่าจะให้ทำงานที่บ้านกันนะครับ นอกจาก ที่ว่าต้องไปพบผู้บังคับบัญชาจริงๆก็ต้องไปเป็นหลายคนนะครับ work from home นะครับ สนองนโยบายรัฐบาลนะครับ ก็จริงๆครับก็เป็นการป้องกันนะครับ ก็ดีครับนโยบายครับ <coughs> อันนี้ก็ยังอยู่ก่อนช่วงขึ้นเขาพลึงนะครับยังไม่เจอฝนนะครับ ยังไม่เจอฝน นะครับ อันนี้จะเป็นเขาขาดนะครับ <laughs> เขาขาดก่อนนะครับ จะขึ้นเขาขาดก่อน เขาขาดก็ แป๊บเดียวเองครับ แป๊บเดียว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงลงละ ช่วงลงเขาก็จะทาสีแดงนะครับ เป็นการเตือนผู้ขับขี่นะครับ ว่าให้ระมัดระวังนะครับ เป็นช่วงอันตราย ออกแบบโดยวิศวกร จากประเทศญี่ปุ่นนู่นนะครับมาออกแบบให้คนไทยเราครับ <laughs> นะครับว่าอย่างนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ ก็ญี่ปุ่นก็ทำรถมาให้คนไทยวิ่งนะครับ เสร็จแล้วก็มาออกแบบพวกนี้ให้คนไทยมีความปลอดภัยมากขึ้นเนาะเพราะ สถิติแต่ละปีที่ผ่านมาสงกรานต์หรือเทศกาลเนี่ยก็ประเทศไทยก็ติดอันดับโลกนะครับ เกิดอุบัติเหตุอันดับ1อันดับ2คนตายจากอุบัติเหตุอันดับ1อันดับ2เนี่ยครับห้อยติดมา เป็นสถิติที่ ไม่ดีนะครับ ก็เขาก็จ้างบริษัทญี่ปุ่นมาทำการวิจัยสรุปก็คือ ทาสีแดงนะครับ บริเวณจุดเสี่ยงจุดอันตรายนะครับ ซึ่งก็ อาจจะทำให้คนตกใจมั้งเนาะว่าเฮ้ยอะไรเงี้ย ชะลอชะลอนะครับ อันนี้ก็ช่วง มุดอุโมงค์นะครับสี่แยก ที่อุตรดิตถ์นะครับ ช่วงนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายก็เข้าเมืองนะครับ เข้าเมืองอุตรดิตถ์นะครับ ก็ เมื่อก่อนก็จะ เดี๋ยวนี้ทำก็สะดวกสบายนะครับ ทางหลวงทางราชการก็พยายามเนาะทำทุกอย่างครับ อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็น ขยายถนนนะครับ ซ่อมแซมนะครับ ซ่อมแซมฝั่งนู้นก็เลยมาเปิด แบ่งเลนฝั่งนี้นะครับ เนี่ยครับก็เจอฝนด้วยครับ ช่วงนี้ก็เริ่มเจอฝนละ พอจะขึ้นเขาพลึงก็เจอฝนเป็นระยะระยะนะครับ รถก็เริ่มหนาแน่นนะครับ ก็ มันก็จะมาติดแถวนี้เนาะพอดีช่วงชะลอช่วงอะไรครับ จริงๆเขาทำถนนดีนะครับ ดีแต่ว่าด้วยหลายอย่างเนาะการขนส่งรถ ขนส่งนะครับ พวกรถใหญ่ๆนะครับบรรทุกหนักก็จะใช้เส้นทางนี้เยอะ ฮะ ก็เลยทำให้ถนนมันก็ชำรุดไปตามกาลเวลานะครับ ตาม ลักษณะการใช้งานนะครับ ถ้าลำพังรถกระบะรถเก๋งส่วนบุคคลเนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ถนนก็คงจะ ไม่พังเร็วขนาดนี้นะครับ แต่นี่ด้วยก็อย่างว่านะประเทศไทยยังอยู่ในช่วง เขาเรียกว่ากำลังพัฒนานะครับ ทุกด้านนะครับ ก็อย่างนี้แหละครับ ก็หวังพึ่งเศรษฐกิจประเทศก็หวังพึ่ง พวกนี้ด้วยนะครับ การขนส่งนะครับ นี่ก็ซ่อมแซมนะครับ ก็มาเจอ <laughs> ช่วงนี้ก็ แบ่งฝั่งแล้วครับ แบ่งฝั่งละ ฝั่งนู้นวิ่งได้เลนเดียวนะครับเขาปิดให้วิ่งเลนเดียวก็เลย แล้วก็เลยติดเลยครับ ช่วงเขาพลึงนะครับ อันนี้เป็นช่วงขึ้นเขาจากแพร่มาทางอุตรดิตถ์นะครับ ที่รถติดเยอะๆนะครับ หลายหลายกิโลเลยครับ ผมสังเกตดูหลายกิโล ส่วนทางอุตรดิตถ์ไป แพร่ไปเชียงใหม่ลำปางเชียงรายเนี่ยก็ ไม่ค่อยมีรถนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ <laughs> เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ช่วงขาล่องอ่ะติดยาวเหยียดเลยครับ ก็ เป็นธรรมดาเนาะ ก็ต้องอดทนกันนะครับ รัฐบาลก็พยายามทำเนาะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ ก็ค่อยเป็นค่อยไป ตามลำดับนะครับ บางช่วงก็ไวบางช่วงก็ช้าแล้วแต่จังหวะนะครับ อันนี้ก็ ลงมาถึงแยกเด่นชัยแล้วครับสามแยกเด่นชัยก็ฝนไม่มีแล้ว ฝนไม่มีแล้วก็เลี้ยวซ้ายถ้าเลี้ยวขวาก็ไปพะเยานะครับเข้าตัวจังหวัดแพร่ ไปอำเภอร้องกวาง เข้าพะเยาอำเภองาวเข้าลำปางก่อนเข้าอำเภองาว เสร็จแล้วเข้าพะเยาเชียงรายนะครับทีนี้เราเลี้ยวซ้ายก็ไปลำปางนะครับ ลำปางก็ไปเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นหนทางสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยนะครับ อำเภอปายที่เลื่องชื่อนะครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแม่ฮ่องสอนก็ ต้องเข้าเชียงใหม่ก่อนนะครับ จากทางไปเชียงใหม่ก็มีทางลัด ไปเชียงรายอีกต่างหากนะครับไปทางดอยสะเก็ดนะครับอำเภอไปทะลุนู่นนะครับเชียงรายอำเภอแม่สวยนะครับ เชียงรายนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มขึ้นเขาอำเภอลองนะครับขึ้นเขาอำเภอลองก็จะเป็น วิ่งสวนทางกันละ <laughs> สองเลนนะครับวิ่งสวนทางกัน ก็เป็นบางช่วงเขาก็จะเริ่มทำเป็นสี่เลนจากฝั่งนู้นมานะครับ แต่ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำครับยังไม่ได้ทำฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำ ฝั่งจากทางแม่ทะทางไรมาครับ มาชนอำเภอแม่เมาะเนี่ย เริ่มทำแล้วครับทำละ แม่เมาะเนี่ยช่วงแม่เมาะเนี่ยฮะทำแต่ว่าช่วงนี้ ยังไม่ได้ทำนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีรถอะครับไม่ค่อยมีรถ ฮะ ก็ขับสบายนะครับจริงๆอะ รถสวนกันก็แต่ว่า จริงๆผมไม่ชอบวิ่งทางแบบนี้หรอกเพราะว่ามันก็อันตรายเนาะมันสวนกันนะครับ ชอบวิ่งสี่เลนของใครของมันครับรถเราช้าเราก็จะวิ่งเลนซ้ายนะครับก็สะดวกสบายแต่อย่างนี้ก็อย่างว่าก็ต้องรออย่างที่ว่าแหละ รอตามลำดับ <laughs> ครับอันนี้มันคงยากหน่อยก็คงจะช้าหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็พยายามทำมาชนกันนะครับ เนี่ยครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยนานๆก็จะเจอรถบรรทุกมั่งรถ กระบะรถเก๋งมั่งอะไรเงี้ยครับแล้วแต่จังหวะก็ยังไม่ค่อยนั่น ก็วิ่ง วิวสองข้างทางสวยครับสายอำเภอลองนะครับ ไปโผล่ลำปางเนี่ย ทิวทัศน์สวยครับ แต่ผมวิ่งประจำมันก็เลย ดูธรรมดาธรรมดาไปแล้วอันนี้ก็ช่วง อันนี้ก็จะมา ไปอำเภออะไรนะอำเภอวังชิ้นมั้งเนี่ย ใช่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายวังชิ้น เลี้ยวขวาเข้าอำเภอลอง ถ้าตรงไปก็ขึ้นเขาอำเภอลองละอันนั้นนะของจริง ทางก็จะ ค่อยๆขับนะครับว่าเขาสูง ก็จะไปเจอสันเขาเป็นเส้นแบ่งจังหวัดลำปางกับจังหวัดแพร่นะครับ ช่วงนี้ก็ ทำเป็น4เลนละ เนี่ยครับช่วงที่ลงเขามาแล้วก็จะมาเจอทางแยกไปอำเภอลองเนี่ย ก็ทำเป็น4เลนแล้วครับเนี่ย ทำ รถวิ่งสบายจริงผมชอบวิ่งอย่างนี้ครับก็วิ่งสบายดีครับ ปลอดภัยรู้สึกปลอดภัยนะ ก็คือเราแบบว่ามันก็กลัวพวกสิบล้อกันเนาะพวกรถใหญ่รถพ่วงเนี่ย ครับ ทีนี้ก็ไป เรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆ ช่วงนี้เขาทำเป็นสะพานข้ามเลยนะครับ เขาทำเป็นสะพานข้ามก็สะดวกเลยเนาะ ไม่ต้องหยุดรถรอนะครับ จริงๆจริงๆก็ทำแบบนี้ก็ดีนะครับทางแยกทั่วไทยนะครับถนนสายหลักก็อยากจะ ให้เขาทำแบบนี้แหละมันไม่ต้องมาเสียเวลารอนะครับไม่ต้องมาเสียเวลา จอดรถหยุดรถรอไฟแดงเผาน้ำมันไปเรื่อยมันก็เป็นการสิ้นเปลืองเนาะ เป็นการสิ้นเปลือง เสียเวลาด้วยครับเสียเวลาเสียเงินทองเนื่องจากเปลืองน้ำมันนะครับต้องรอไฟถ้าทางรัฐลงทุนให้เราให้ประชาชน ทำทางแยกข้ามอย่างเงี้ยก็วิ่งชิวเลยไม่ต้องรอนะครับและปลอดภัยด้วยนะครับก็ดีนะครับ เนี่ยพอเริ่มขึ้นเขาอำเภอลองอันนี้ขึ้นเขาอำเภอลองจริงละ ก็จะเป็นวิ่งสวนทางกันอีกแล้วนะครับ วิ่งสวนทางกัน ช่วงนี้เขาก็จะเริ่มสูงชันนะครับเพราะเริ่มไต่ระดับไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มไต่ระดับ ไปที่สันเขานะครับ <laughs> ไปเรื่อยๆก็ฝนก็เริ่มลงเม็ดมานะครับ เป็นบางช่วงเขาก็จะแบ่ง ทางขึ้นเป็น2ทางนะครับรถช้าก็ ให้วิ่งทางซ้ายนะครับ ครับก็ขึ้นขึ้นลงลงแต่ก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะครับช่วงนี้เขาอำเภอลอง ก็ไปกันไม่ เร็วครับก็80 90 70 60แล้วแต่ครับ ช่วงบนเขา นี่ครับไต่ไปเรื่อยๆไต่ไป <laughs> นี่ครับ บางช่วงก็จะเจอฝนลงปัดแป๊ดปัดแป๊ดนะครับแต่ลงไม่มากครับลงประมาณนี้แหละอย่างที่เพื่อนเห็นนี่แหละครับ <laughs> ในช่วงนี้ฟ้าสวยครับ <laughs> สวยๆ นี่ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดลำปางนะครับ ผ่านสันเขามาแล้วเมื่อกี้ครับทีนี้ก็เป็นเส้นแบ่งของ จังหวัดแพร่กับลำปางครับวันนี้เราลงมาลำปางละ อีกสักเดี๋ยวก็จะไปเจอ แยกพระบาทนะครับสามแยกนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย ข้ามผ่าน รอบนอกของเมืองลำปางนะครับเสร็จแล้วก็ข้ามแม่น้ำวังนะครับ ช่วงข้ามแม่น้ำวังเขาก็ทำสะพานนะครับ เขาทำสะพานข้ามสี่แยก ตรงสี่แยกก่อนข้ามแม่น้ำวังเขาเรียกสี่แยกอะไรนะที่มีหลักกิโลเมตรใหญ่ๆครับนั่นแหละ สี่แยกนั้นถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็ไปจังหวัดตากนะครับถ้าเลี้ยวขวาก็เข้าลำปางเข้าตัวเมืองนะครับตรงไปก็ไปเชียงใหม่ ข้ามแม่น้ำวังตรงนั้นเองนะครับ ช่วงนี้ วิวสวยครับเนี่ยครับ อำเภอแม่ทะนะครับช่วงนี้อำเภอแม่ทะนะครับ ไปเรื่อย คงใกล้ถึงแยกพระบาทแล้วเนี่ยใกล้แล้วครับ สักเดี๋ยวก็ วิ่งไปนั่น ช่วงนี้ก็ไม่มีฝนแล้วครับไม่มีฝนแล้ว ที่ก็มีหลงมามั่งปัดแป๊ดปัดแป๊ดนะครับ เพื่อนๆสังเกตรถไม่ค่อยมีครับ <laughs> ก็วิ่งสบายแต่เราเกาะเลนซ้ายตลอดนะ ครับ ก็ เราขับไม่ไวอะเนาะถ้าคนขับไวก็ จะเลนขวาหรือไม่ก็เอาไว้แซงนะครับอย่างที่เขาบอกเขาปักป้ายบอกก็มี บอกอยู่นะครับ เลนขวาไว้แซงนะ ให้วิ่งเลนซ้ายไปอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นกฎกติกาเนาะ ของสังคมในการอยู่ร่วมกันนะครับการใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับ ก็เราก็พยายามปฏิบัติตามให้ถูกกฎนะครับมันก็จะปลอดภัยแล้วก็ไม่เป็นภาระของคนอื่นนะครับ ไม่เป็นภาระของสังคม แล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนด้วยนะครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันกันบนท้องถนนนะครับ ก็ดีนะครับดี เนี่ยครับถึงละถึงแยกพระบาทเดี๋ยวเราก็เลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปเชียงใหม่ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ16นาทีกว่าเกือบ17นาทีก็ขอบคุณ ที่ติดตามรับชมนะครับ